สวัสดีค่ะ เมื่อวานช่วงค่ำๆค่ะ ทาง Harper's Bazaar ฮ่องกงนะคะ ก็ได้ออกมาปล่อยเป็นคลิปสั้นๆ ซึ่งมีน้องลิซ่าเนี่ยเป็นนางแบบ แล้วก็ถ่ายแบบในคอลเลกชันล่าสุดของ Celine โดยช่างภาพ Creative Director คนดังอย่างคุณพ่อเอดี้นะ เรียกว่าปล่อยออกมาช่วงนี้ส่วนหนึ่งทาง Celine เขาก็คงอยากที่จะเอ่อเริ่มขอทวงพื้นที่สื่อคืนนะคะ จากทางบุงกรีบ้างแล้วนะ เพราะว่าหลังจากที่น้องได้ไปเยี่ยมชมบ้านหลังแรกของบุงกรีที่โรมเนี่ยด้วยกระแสการตอบรับที่มันแบบดีมากๆ ระหว่างแบรนด์แฟนคลับแล้วก็น้องลิซ่าเอง ก็ได้ถูกพูดถึงไปทุกแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์เลย พี่ซิลีนเขาก็เลยร่วมกับ Harper's Bazaar ฮ่องกงนะคะ ปล่อยเป็นคลิปที่น้องลิซ่าเนี่ยได้ถ่ายแบบกับชุดในคอลเลกชันใหม่ ซึ่งแฟนๆหลายคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ลุคนี้คือน้องหน้าเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้มาก แถมทาง Harper's Bazaar ฮ่องกงเองค่ะ ก็ยังมาลง ไอ จี ว่าลองทายซิอะไรกำลังจะมาเร็วๆนี้ เออ ทุกคนคิดว่าเป็นอะไรกันคะ น้องลิสขึ้นปกนิตยสารหรือเปล่า อันนี้แอดมินก็คาดเดาเอาเองนะคะ แต่ว่าจริงๆก็ยังไม่ทราบหรอกค่ะว่ามันคืออะไรกันแน่ ส่วนทางด้านน้องลิซ่าเองนะคะ Landing Thailand แล้ว ทานหมูกระทะมื้อแรกกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวแล้ว แต่เมื่อวานนี้เองค่ะ ความคิดถึงปารีสก็ยังไม่หมดไปนะ ก็น้องก็ยังมาโพสต์ภาพลง ไอ จี ส่วนตัวอยู่เลยนะคะ ตอนที่อยู่ที่ปารีส แถมช่วยการันตีให้แฟนๆเห็นอีกด้วยนะคะ ว่าที่หนีบผมอ่ะ คือหนูก็เอามาหนีบผมนะ ไม่ได้เอาไว้หนีบแค่สายกระเป๋านะคะ อ่าแล้วลองดูมุมนี้สิคะ คือมุมข้าง LALISA สวยมากค่ะทุกคน คือน้องเป็นคนที่รูปหน้ารูปศีรษะรูปทรงแล้วก็ท้ายทอยคือสมส่วนนะคะ คือมันมันมันคือมันเข้ากันหมดเลยอะ่ะ ก็เลยไม่แปลกใจนะคะ ที่ใครๆเห็นน้องตัวจริงแล้วชอบบอกว่า คือน้องน่ารักมากแล้วก็เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ที่มีชีวิตเลย แล้วก็หลังจากที่น้องโพสต์เซตภาพเซตนี้ลงทาง ไอ จี ค่ะ แอดมิน Facebook App หน้ามนคนเดิมก็มาคอมเมนต์อีกแล้วนะคะ หลังๆมาบ่อยมาก แถมงานนี้นะคะยังมีแฟนๆหลายคนเห็นด้วยมากๆ พร้อมปรบมือให้กับคอมเมนต์นี้อีกว่า พวกเราอยากเห็นลิซ่าในเทศกาลปารีสโชว์ งานนี้ก็เลยมีแฟนๆน้องเข้ามากดหัวใจให้กับคอมเมนต์ของ Facebook App กันใหญ่เลยนะคะ พร้อมบอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่ง แล้วก็อยากเห็นน้องลิซ่าในงานนี้มากๆ อะไรประมาณนี้นะ ส่วนเมื่อวานนี้เองค่ะ ก็มีแฟนๆเห็นน้องลิสนะคะ เข้าช็อป Celine ที่ไอคอนสยามด้วย ก็น่าจะมากับเพื่อนสนิทนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนมาช่วยเป็นบอดี้การ์ดจำเป็นนะ แต่ว่าหลายคนก็โฟกัสที่ชุดของน้องกันค่ะ ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยน้องมาในลุคคุณหนูแสนหวานนะ น่ารักสดใสเชียว ซึ่งเท่าที่เห็นภาพที่แฟนๆได้ออกมาแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ ก็น่ารักจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วงหลังๆ เราก็ไม่ค่อยได้เห็นน้องแบบแต่งตัวแนวนี้บ่อยๆด้วย ก็เลยอยากให้น้องเนี่ยถ้ามีเวลาว่างๆก็มาอัปเดตลุคนี้ ลงไทยจีส่วนตัวให้แฟนได้เห็นกันแบบชัดๆอีกครั้งนะคะอ่าเหมือนให้ feeling แบบลูกสาวเจ้าของแบรนด์แฟชั่นชื่อดังมาที่ไทยทั้งทีก็แบบต้องเข้าช็อปที่ตัวเองเป็น จี บี เอ ไปเลยไหมคะ Global Brand Ambassador นะ เห็นแบบนี้เราก็แบรนด์รักแบรนด์หลงแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อปีเตอร์เอ่ยคุณพ่อเอดี้เอ่ยรวมไปถึงคุณพ่อบาบินด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าที่โรมเนี่ยมีคุณพ่อบาบินที่ปารีสก็ต้องมีคุณพ่อปีเตอร์นี่แหละค่ะ ระดับผู้บริหารของแบรนด์ทั้งนั้นเลยที่มาคอย take care แล้วก็ดูแลน้องในช่วงที่น้องทำงานอยู่ที่ยุโรปนะอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอเอาข้อมูลมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ